ท่านผู้ชมฮะอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังเชื่อว่าหลายท่านอาจจะไม่ค่อยทราบเรื่องราวนี้มากสักเท่าไหร่นะครับเป็นเรื่องของการพัฒนาพื้นที่รกร้างที่จังหวัดสมุทรสงครามครับจะเรียกว่ารกร้างก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียวเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้ร้างนะ
อืม
แต่ใครที่เข้าไปอยู่รู้ไหม
ใครคะ
เขาเรียกว่าเป็นซุ้มมือปืนอะ แล้วก็พวกยาเสพติดอะเอายาไปซุกซ่อนเอาไปเก็บยาอยู่โซนนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะพื้นที่ที่ผมกำลังจะเล่าเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านทุ่งหินบ้านทุ่งหินเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะฮะอยู่ที่ตำบลยี่สารอำเภออัมพวาสมุทรสงครามและพื้นที่เขาใหญ่โตมากๆ
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
สองพันหกร้อยยี่สิบสาม ไร่สองงาน ยี่สิบสามจุดสอง ตารางวานี่ให้ตัวเลขละเอียดยิบเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ในอดีตพื้นที่ตรงนี้ อย่างที่บอกนะฮะว่าเป็นแหล่งซ่องสุมหลบซ่อนของพวกมือปืนมิจฉาชีพแหล่งพักยาเสพติดถามว่าทำไมมาอยู่กันตรงนี้มันรวมอะไรกันตรงนี้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่มีถนนต้องเดินเท้าเข้าไปหรือว่าพายเรือเข้าไปเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นแบบภูมิทัศน์ชั้นดีเลยสำหรับคนที่จะไปหลบซ่อนหรือทำอะไรผิดนะฮะ
อืม
ขณะเดียวกันครับพื้นที่ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะฮะเพราะว่ามีไม้ป่าชายเลนเยอะเลยอย่างเช่นต้นตะบูนต้นโกงกางต้นลำพู พื้นที่ตรงนี้สำคัญมากนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมย้อนเวลากลับไปให้ดูที่มาที่ไปของพื้นที่ตรงนี้หน่อยนะฮะย้อนกลับไปเกือบร้อยปีที่แล้ว สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ประกาศให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่หวงห้าม ต่อมาปีพศ สองพันห้าร้อยสิบ ครับ ได้รังวัดออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงพื้นที่สาธารณประโยชน์แต่ว่าต่อมามีคนบุกรุกเข้าไปนะฮะใช้ประโยชน์ถึงห้าสิบสองราย มีการออกหนังสือนสสามให้กับคนบุกรุกด้วยจนกระทั่ง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปี ห้าหก ศาลปกครองสูงสุดพิพากษาว่าการออกหนังสือนสสามในที่สาธารณประโยชน์ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็เลยเพิกถอนไปนะครับกระทั่งปี ห้าเก้า ฮะ คุณจิตราพรหมชุติมาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามสมัยนั้นเนี่ยดำเนินการพัฒนาเป็นแหล่งเก็บน้ำจืดหรือว่าแก้มลิงให้กับชาวสมุทรสงครามได้ใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและเพื่อการเกษตรนะฮะต่อมาเมื่อกี้เราเห็นภาพไปแล้วนะฮะ ยี่สิบห้า กันยายน หกสาม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกเนี่ยท่านก็ไปตรวจติดตามการก่อสร้างโครงการแก้มลิงทุ่งหินขอให้ทุกหน่วยงานช่วยกันแก้ปัญหาเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์กับประชาชนและล่าสุดครับนายขจรศรีชวโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็ได้ลงพื้นที่นะฮะที่แก้มลิงทุ่งหินตรงนี้เนี่ยไปตรวจสอบความคืบหน้าของการดำเนินโครงการแล้วก็ของหน่วยงานต่างๆด้วยนะครับ ผู้ว่าขจรท่านบอกนะฮะว่าการทำโครงการแก้มลิงทุ่งหินเนี่ยให้เป็นแหล่งเก็บน้ำจืดขนาดใหญ่ของทางจังหวัดนะครับเพราะว่าจังหวัดสมุทรสงครามไม่มีแหล่งน้ำดิบนะฮะต้องพึ่งพาน้ำประปาจากจังหวัดข้างเคียงเพราะว่าไม่มีน้ำจืดเอาไปผลิตน้ำประปาไง นะฮะในอนาคตเนี่ยจะพัฒนาพื้นที่ทุ่งหินตรงนี้ให้เป็นจุดแลนด์มาร์คสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจขนาดใหญ่ของจังหวัดสมุทรสงครามเลยนะฮะแล้วก็จะสร้างประโยชน์ในเชิงเกษตรอนุรักษ์และการท่องเที่ยวด้วยโอ้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงท่านผู้ว่าหน่อยครับ
ตรงนี้เราเรียกว่าแก้มลิงทุ่งหิน แก้มลิงทุ่งหินเนี่ยมีอยู่ สองพันหกร้อย กว่าไร่ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่สำคัญที่จะพัฒนาให้สมุทรสงครามเนี่ย มีแหล่งน้ำดิบ ที่เป็นขนาดใหญ่ พื้นที่สมุทรสงครามเนี่ยแหล่งน้ำดิบของเราไม่มีเลย นะครับ ไม่มีเลยเราใช้อาศัยของทางราชบุรีเพชรบุรีนะแหล่งน้ำดิบในการ บริหารจัดการให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะทำ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว นะครับ เรามีเกาะกลาง เกาะกลางที่ทำไว้นะครับ ก็คือจากการขุดดินขึ้นมาเนี่ยเราจะไปทำเกาะกลางไว้นะเกาะกลางก็จะมีศูนย์กีฬาทางน้ำแล้วก็มีสินค้าโอท็อปนะครับ ให้กระจายรายได้ให้กับพื้นที่นะครับ
นี่แล้วดีใจแทนชาวสมุทรสงครามเลยนะฮะ
ค่ะ
ได้มีพื้นที่ขนาดใหญ่เอาไว้เก็บน้ำดื่มน้ำดิบน้ำจืดเอาไว้ใช้นะฮะ
อาใช่ค่ะ